ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ 97 ถึงตอนที่ 98
ใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับ ซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับ สามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับ ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ก็คือตกประมาณตอนละ 1 บาท 1.5 บาทนะครับ โดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับ หรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ
พลังระดับหมื่นปีถังซานซ่อนเอาไว้สินะ แข็งแกร่งใช่ไหมล่ะ เขาเป็นพี่ชายของข้าเอง แฟนคลับเจ้าน่ะ เทียบเขาไม่ติดฝุ่นเลยสินะ ถึงแพ้ก็ไม่เป็นไรนะโห เจ้ายังคงเป็นสาวที่งามที่สุดตลอดไป นางบ้า กล้าพูดกับข้าแบบนี้งั้นเหรอ ตายซะเถอะ ไปลงนรกซะ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องผ่าหมาออกจากปากแกสักหน่อยแล้ว ระวังปากแกเถอะนะนางบ้า ตายซะนางสารเลวนางบ้านางชั่ว โหดูไม่เหมือนศัตรูเลยนะ เจ้าไม่ไปช่วยหน่อยเหรอ ข้าไม่อยากยุ่งเรื่องของผู้หญิงนะเลิกยุ่งเรื่องของคนอื่นแล้วลองมาสู้กันสักทีย่อมได้ ดูเหมือนยังไหวสินะงั้นลองรับนี่ดูหน่อยเป็นไง ฮะเลิกพูดมากสักที การที่ข้าได้สู้กับคนเลเวล 40 ที่มีวงแหวนหมื่นปีแบบนี้มันช่างโชคดีจริงๆ ข้าจะเอาชนะเจ้าให้ได้ เลิกซ่อนแล้วมาสู้กันสักที นักรบที่แท้จริงต้องร่วมสุดตัวอยู่แล้ว น่ารำคาญจังแฮะ ถังซานดูแปลกๆไปนะ รู้สึกการตอบสนองช้าลงมากตั้งแต่ใช้ภาวะทมิฬ น่าเป็นห่วงท่านพี่ซานจริงๆ ข้าจะตบให้ปากเจ้าพูดไม่ได้อีกเลย ตบข้างั้นเหรอ ยังเร็วไปหมื่นปีอ่ะ เครื่องสำอางติดมือเลยหน้าใหญ่แหยงชะมัดนางบ้าบังอาจตบหน้าข้างั้นเหรอ ข้าจะฆ่าเจ้า ดูท่าจะยังไม่เข็ดสินะ เจ้า ฮ่าฮ่าหน้าเหมือนหมูเลย ข้าทนไม่ไหวแล้วนะ เจ้าวอนหาเรื่องเองนะ อย่ามาโทษข้าทีหลังก็แล้วกันนะคลื่นพลังงั้นเหรอ ข้าเล่นกับมันตั้งแต่เจ้ายังแบเบาะแล้วอย่าไหนขอดูหน่อยสิ ไม่เลวนี่พยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจเจ้าก็เหมือนกันนะ ทีเล็ก มาเลย สู้กันตรงๆเลยงั้นเหรอ แล้วเจ้าน่ะเลิกหลบไปหลบมาสักทีมาคอยรับคมดาบของข้าซะ เพื่อข้าฝึกดาบตั้งแต่3 ขวบ เริ่มสู้ตั้งแต่6 ขวบ เคยแพ้มาแค่3 ครั้ง ตอนนี้ข้าอายุ 20 ไม่มีใครต้านข้าได้แล้ว การต่อสู้นี้แหละที่ข้าใฝ่ฝันมานาน จงลิบรสดาบของข้าและมอดไหม้ไปซะ เฮ้ย สนใจข้าหน่อยสิฟะเลิกหันไปทางอื่นได้แล้ว พลังของหัวอู่เพิ่มขึ้นไม่หยุดเลย ขืนเป็นแบบนี้ต่อไป แย่แล้วไม่คิดเลยว่านางจะมีพลังขนาดนี้ คิดจะยืนอีกนานไหมข้าหมดความอดทนแล้วนะ ร้อนมากข้าโจมตีนางไม่ได้แล้ว จะหยุดนางยังไงดีเนี่ย พลังยังเพิ่มขึ้นอยู่ นางจะทำลายทั้งสนามเลยหรือไง นางนี่มันบ้าไปแล้ว พลังของหัวอู่ยังมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ คงคิดที่จะปิดฉากในการโจมตีทีเดียวเป็นแน่ แต่เพื่อนร่วมทีมจะไม่โดนลูกหลงไปด้วยงั้นหรอครับ เช็คจะสวนกลับยังไง พลังของหัวอู่รวบรวมจนดูราวกับดวงอาทิตย์แล้วครับ พลังของนางไปถึงระดับ 54 แล้ว และยังคงเพิ่มเรื่อยๆ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีระดับต้าหลัว3คนคอยกางโล่คุ้มกันสนามไว้อยู่ รับรองผู้ชมไม่ได้รับอันตรายแน่นอน เพราะงั้นเชิญเพลิดเพลินไปกับการประลองได้อย่างเต็มที่เลยขอรับ โอ้คงโกรธมากแน่ๆ พอแล้วข้ากับโซเสียงยังอยากเดินออกไปอย่างมีชีวิตนะ หุบปากพวกเจ้าก็ถอยไปสักสิ พลังของนางพุ่งไปจนถึงระดับ 58 แล้ว ถึงขีดจำกัดหรือยังครับ ข้าจะจัดการพวกเช็คเอง เจ้าพูดกับพี่ชายอย่างนี้เลยเหรอ ข้าแนะนำให้เจ้ารีบยอมแพ้ดีกว่านะ ถ้ายังไม่อยากตายนะ โซเสียงรีบหนีออกมาเร็วเข้า ข้าจะไม่หนี การต่อสู้นี้ยังไม่ได้ตัดสินเลยนะ จงรับท่าที่รุนแรงที่สุดของข้าไปซะ ถังซานระบำเพลิง หัดฟังหัวหน้าทีมเจ้าซะบ้าง น่ารำคาญชะมัด โม่ป่ายเสี่ยวอูลงไปเถอะ ข้าจะจัดการนางเอง ไม่เอา ถังซานพลังของนางรุนแรงมากนะ ข้าว่าเจ้าไม่น่าไหว ข้าจะกลัวทำไม ข้าเก่งกว่าตั้งเป็นร้อยเท่า เยี่ยมมากที่ไม่ลงไป ข้าต้องการแบบนี้แหละ มาเริ่มงานเลี้ยงที่ข้าเตรียมไว้ให้กันเลย มาเลย ไม่น่าเชื่อนะครับ พลังของหัวอู่ถึงระดับ 60 แล้วครับ สว่างมากตาข้า นี่มันสว่างกว่าพระอาทิตย์อีกนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อผู้หญิงคนนั้นสามารถรวบรวมเปลวเพลิงสีแดงให้เป็นเปลวเพลิงสีดำได้ พวกเจ้าพร้อมหรือยัง ไฟของหัวอู่กลายเป็นสีดำแล้วครับ ทรงพลังกว่าไฟสีแดงสิ เช็คล้อมหัวอู่ไว้แล้วครับ แต่ย่างเงินครับ จะทนการโจมตีของเพลิงระดับนั้นได้หรือไม่ ฮะ คิดว่าจะหยุดข้าได้งั้นหรือ น่าขำสิ้นดี สนามหายไปทั้งสนามเลยครับ หากไม่มีก่อนแล้วก็ทั้งสเตเดียมคงโดนเป่ากระจุยแน่ แมตช์ต่อไปคงต้องเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้แล้วครับ แล้วผู้ชนะในศึกครั้งนี้คือโหยังยืนอยู่ได้ครับ หรือว่าโรงเรียนเจิดจรัสจะเป็นฝ่ายชนะ เอ๊ะทีมเช็คทั้ง3คนไม่เป็นอะไรเลยครับเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยเกือบไปแล้วถ้าไม่ได้ย่าเงินคามของถังซานหรอก็ปะเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ยังไงกันย่าเงินคามทนระบำเพลิงของข้าได้ยังไงมันต้องแพ้ทางไฟของข้าสิไม่เข้าใจหรือไงย่าเงินคามของข้าจะทนทานต่อไฟหากข้าอยู่ในภาวะทมิฬ ภาวะทมิฬนี่เจ้าแปลงร่างสินะไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ข้าไม่ควรที่จะแพ้เจ้าเจ้าแข็งแกร่งมากแต่น่าเสียดายที่วิญญาณยุทธของข้าสามารถทนไฟได้พลังวิญญาณของเจ้าหมดแล้วยอมแพ้ซะเถอะ ยอมแพ้ซะต่อหน้าที่รักของข้าแล้วเจ้าทำอะไรไม่ได้หรอกพี่ชายข้าเก่งไหมล่ะอิจฉาปะนางบ้ายังจะปากหมาด่าข้าอีกแล้วเหรอพอเถอะโอ้หมดสติทีมเช็คชนะครับอะไรนะเลเวล40แต่มีวงแหวนหมื่นปีมันคือภาวะทมิฬถังซานณห้องพักนักกีฬาโอ้ข้ามาหาเจ้าแล้วเจ้าอีกแล้วหรือไปซะข้าอารมณ์ไม่ดีข้ารู้ว่าเจ้าเสียใจที่แพ้เช็คเอาไว้แมตช์หน้าข้าจะล้างแค้นให้เจ้าเองเฝิงเซียวเถียนเจ้าชอบข้าจริงๆใช่ไหมเอ๊ะถ้าเจ้าสามารถเอาชนะเช็คและถังซานได้ข้าจะยอมไปเดทกับเจ้าถ้าข้าชนะข้าจะได้เดทกับเจ้าใช่แต่ถ้าแพ้อย่ามาให้ข้าเห็นหน้าอีกเป็นอันขาดภาวะทมิฬของเขาได้เปรียบวิญญาณยุทธของข้าข้าจะชนะได้ยังไงกันข้าจะไม่ยอมมีแฟนที่กระจอกกว่าแฟนของมันแน่ไม่มีวันถังซานขอบคุณมากนะที่ชนะหัวอู่หากหัวอู่ได้แต่งงานกับข้าข้าจะไม่ลืมบุญคุณเจ้าเลย